ขึ้นเสยอะเดี๋ยว ดังกรดเลย
สวยๆเนาะ
ขายาวมาก
ดูขา
อ้าว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล หน่อยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหอนำเด้อจ้า
เบิ่งลมเบิ่งลม หน้าหนาวเข้ามาอีกเลยเด้อจ้ะพี่น้องรอบสองแล้วเนี่ย ช่วงนึงหายไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสู้โขสู้คนจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าจ้า มาเบิ่งเห็ดโพน เก่าที่เคยเอาจ้ะพี่น้องมาออกยางยามนี่ ตาม
บานแล้ว
เบิ่งจ้ะ โพนนี่บานแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ขาวเต็มพื้นเลยดอกสังขะเป็ดไข่ไก่ก็ยัง มันจ้ะ
ดินก็แข็งแข็ง
แข็งแข็งเหลือเชื่อเลย บานไวขนาดเลย เป็นบางโพนเนาะบ่ต้อมเนาะที่ว่าอัน ออกหลายออกหน่อยเนาะ ออกหลายออกหน่อยหรือเพิ่งออกเนาะ จ้ะ ขุดเมื่อวานกับน้องอันนั้นเพิ่งออก ดอกงามเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยโอ้ยกองสาวลุงคือบ่โฟกัสเลยเนาะกองสาวลุงนี่เราเป็นอย่างเนาะถามหาเงินอีกแล้วบ่นี่เนาะพี่น้องจ๋า เบิ่งแมงกิน พี่น้องเบิ่งแมงกินจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งโพนี่สาวลุงว่าบ่กี่ดอก ว่าฮักเลยฮักเลยบ่ต้อมขุดเลยขุดเลยมันบ่หลายว่าซั่นน่ะ เบิ่งเนาะ ปานเอาแต่บ่หลายบ่หลาย พอขุดโอ้ เติมนึงเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครึ่งโล
ทางพูดแล้ว <laughs> เสียดายขนาดเลยจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 21 เดือนมกราคม 2566 พี่น้อง
เบิ่งน้องลม
บานอีกแล้ว ทำแต่งานพี่น้อง จะตกก็ไม่ตก
เบิ่งลมก่อนจ้ะพี่น้องเบิ่งลมก่อนจักสิเอาเวลาใส่โต๊ะเบิ่งพูนลม วอยๆปานนี้หน้าหนาวเข้ามาอีกแล้ว
โอ้ย
แข็งขนาดเลย โอ้ย ฟาดหัวคอยได้เฮ้ย
นี่คำนี้แหละพี่น้อง
รุ่นนี้พอดีสวย ผลแรกเห็นอยู่3ดอกบอกบ่ต้อมคุดเลยคุดเลย 3-4 ดอกเนาะเท่าเนาะ แต่พอคุดไปคุดไปเอ้ยบ่ต้อมมาบ่แม่นเด้ก็เลยบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะพี่น้อง
ดอกสวยๆจ้ะ
ผลแรกเนาะ
จ้า
ว่าแต่น้อยแต่หน่อยสาวลุงเลยย่างเอาบ่ต้อมก็ขุดอย่างเดียวคำว่าบ่ท้ายแม่นบ่
ไม่ถ่ายก็ไม่ให้บอกแล้ว
เสียดายของขนาดเลย นำอย่างเดียวมันบ่มึงแข็งบ่แข็งเบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้อง
จนได้ทุบเอา
ป้าลืมทำคลิปสั่นแล้วเนี่ยบ่าวต้อม ลืมเลยเนี่ย
ไม่ต้องทำแล้ว
<laughs> ขุดแล้วเนาะ
ไม่ทำแล้ว
ลืมได้ค่ะ โอ้ยพี่น้องจ้ะ พอแล้ว
ไม่ขึ้น
ขายาวมากพี่น้อง ขายาวมากเลย
ดูขา อย่าบอกก็ลืมกด
บ่แล้ว
อ๋อ
ก็เว้าไป จ้องอยู่ เบิ่งโอ้ยเสียดายเด้โพดแรกโพดแรกเสียดายเด้อจ้ะ
ตะกร้าใหม่ ใหม่แบบสดๆซิงๆเลยตะกร้าลูกนี้ ใส่
ซับเลยค่ะ
พอดีสวย
ปองามนะมุมนี้บ่ต้องไป
โบโผล่ซ้ำ
มุมนี้สวยนะ
สวยแต่มือบังนะ
เฮ็ดหน้าเลี้ยงเนาะเดี๋ยวเป็นไปแหละ ป้าเสียงดังจุบจุบอยู่ ลึกแล้ว
สวยๆเนาะ
จ้ะ ดอกงามมากเลย
แข็งมากเลยดินน่ะ แหมถ้าอยู่ใกล้เนาะ
เอาน้ำมาลดป่ะ
รดน้ำ แต่ขาอยากดำเนาะสลุงเนาะ
จ้ะ มากขนาดเลยแบบนี้ เท่ายังเดียวสิ เห็นบ่เห็นบ่พอกันพอกันเอาก่อน ที่ตก <laughs> ที่ตกควร
สวยเนาะ
จ้ะสวยจ้ะ
นี่ปานดอกไม้ ดูสลุง
ตะกร้าใบบักใหญ่ด้วยจ้ะพี่น้อง
จะเต็มเลย
ใหญ่คักใหญ่แน่ใบนี้เนาะบ่ต้อม
จ้ะ กิ่งเลย
ก็อบคาบเนาะ
ดูนี่
จะได้เนาะ
สวยๆจ้า
พอแล้วซับออกเลยก็แล้วนะเถอะจนบ่โผล่ปะ
ดินแข็งจัด
พอแล้วพอแล้วพอ
จนหอบพี่น้องเอ้ย
งามๆเนาะ เอาแต่ให้เราก็เรียกเอา อย่างนะคะ ผมบ่พิดอันเราเห็นเนี่ย
นี่ดิเห็นไหม
โอ้จะพี่น้องดินแข็งเลยเนาะ
เบิ่งขาดิ เป็นตะกร้าเลย
ฟังเสียงเออเออ
ดอกสวยจ้า เสียมแทบหัก
มือขายาวขนาดเลย โผล่วิทย์กันยังเนาะบ่ตอม ขอบดินแข็งหลาย
สวยจ้ะ
ขาบางยาวเนาะยังโผล่วิทย์เด้อ
โอ้
นี่ยังเท่า โผล่วิทย์อีก เอาต่อ
เฮ้ย สุดยอด
อยากลองบ่เอาลอง ขึ้นไหม โอ้ขึ้นเสย
ขึ้นเนาะ
เอาตัวนี้เด้เป็นตาขึ้นอยู่ไปแล้ว
ลองนี่
เอา ขึ้นเสยอะเด้ ดังกรดนึง
สวยๆเนาะ
จ้า
แต่มดเต็มแขนเลย
<laughs> สิได้ละอันดอกเห็ดนะ
อ๋อท่านี่
เอ้ยบโซดอกเห็ดเมื่อกี้นี่เราว่าจับงวบทีเดียวเลย ขึ้นไหมคะดิขึ้นเสยโอ้
สวยเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็ต้องขึ้น
ดอก ขึ้นไหม ขึ้นเสยโอ้ว้าว
โอ้โห
สวยๆจ้ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ความยาว
เบิ่ง
แขนสองนั่ง
ศอกนั้น
โอ้ สองมือเลยกันแล้ว บุคุดเลยวันนี้ถอนแล้วมันวะก็ยาบ่ต้อง แล้วเนี่ย ขึ้นมาไม่ขึ้นมา ขึ้น โอ้ถอนแต่แรกเลยก็แล้วเนาะโคนก็ได้
เนาะ คนเนาะ
คนเนาะ เจ้าเนาะอันจ้ะ ขึ้นมาไม่ขึ้นแล้วมั้งน่ะ ไม่ขึ้นแล้วบ่ต้องเอ้ยเออจังนะ เอาเสียม ได้บ่ต้องพูดก็ได้จ้ะพี่น้อง โอ้ยมันหมดเต็มผอยเลยบ่ต้องไหม
ก็ไปนั่งที่มดนะ แตกหมดแล้ว
เสียดายขนาด
ขึ้นเถอะ
ขึ้นไปขึ้น กระยาดักสวยอยู่
สวยๆเนาะ
จ้ะ เบิ่งพี่น้อง อันอาหารกินเนี่ยหนูกินเนี่ยแถวนั้นน่ะ
หนูกิน
ทีนี้มาแย่งหนูด้วยจ้ะพี่น้อง ปกติสิแย่งปวกอันบ่ต้อง
แย่งปวก
แล้วตัวนี้บ่ซับก่อน
สวยเลย
จ้ะ
โอ้โห
เก็บความตะกร้าใบบางไง เบิ่ง เอา เอ๊ะ ดอกบ่ค่อยงามเนาะสุดท้ายเนาะบ่ต้อม
ดอกบ่ค่อยงาม จ้ะ
เต็มตะกร้าแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
นี่ เห็ดบ่หลาย
<laughs> สาวลุงว่าเฮ็ดบ่หลาย <laughs> สรุปผลงานได้อจ้ะพี่น้องได้หลายอยู่เนาะบ่ต้อมเนาะเต็มตะกร้าใบบางใหญ่เด้อจ้ะ
บ่หลายบ่หลายบ่หลาย บ่หลายดอก
<laughs> เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเลยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
บ่หลายพี่น้อง แต่เกือบล้นตะกร้า
<laughs>
เสา
เมียว่าบ่หลายเสารถ
เสาพี่น้องเสา
เสารถเจ้านี่ติ <laughs> ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้อง
เสา
FC ใหม่ FC เก่าจ้า